โรคธาลัสซีเมีย เป็นโรคที่มีความผิดปกติทางพันธุกรรมของยีน ทำให้เม็ดเลือดแดงในร่างกายผิดปกติ ส่งผลให้เม็ดเลือดแดงอายุสั้น แตกง่าย และถูกทำลายง่าย สาเหตุของโรค เป็นโรคทางกรรมพันธุ์ที่ได้รับการถ่ายทอดทางพันธุกรรมจากพ่อและแม่ ลักษณะการถ่ายทอดทางพันธุกรรมจากพ่อแม่สู่ลูก คนที่ไม่ได้รับยีนแฝงจากพ่อและแม่จะเป็นปกติ คนที่ได้รับยีนแฝงจากพ่อหรือแม่เพียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเป็นพาหะของโรค และคนที่ได้รับยีนแฝงจากทั้งพ่อและแม่จะเป็นผู้ป่วยโรคธาลัสซีเมียค่ะ จะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นโรคธาลัสซีเมีย การตรวจเลือดเท่านั้นจะสามารถบอกได้ว่าเป็นพาหะหรือป่วยเป็นโรคธาลัสซีเมียนั่นเองค่ะ อาการของโรค ผู้ป่วยที่เป็นพาหะโรคธาลัสซีเมีย สุขภาพร่างกายจะแข็งแรงเหมือนคนปกติทั่วไป ไม่ต้องได้รับการรักษาหรือรับประทานยาใดๆ และไม่สามารถแพร่เชื้อไปสู่ผู้อื่นได้ แต่จะสามารถถ่ายทอดยีนธาลัสซีเมียไปสู่รุ่นลูกได้ ผู้ป่วยชนิดรุนแรงจะมีอาการซีด ตาเหลือง ท้องป่อง อ่อนเพลีย กระดูกบาง และติดเชื้อได้ง่าย การรักษาโรคธาลัสซีเมีย หนึ่ง การให้เลือดในผู้ป่วยธาลัสซีเมียชนิดรุนแรง สอง การให้ยาขับธาตุเหล็กเมื่อมีภาวะเหล็กเกิน และการให้ยาบำรุงเลือด สาม การปลูกถ่ายไขกระดูกในผู้ป่วยบางรายตามดุลยพินิจของแพทย์ มาเรียนรู้การปฏิบัติตัวในการดูแลตนเองกันค่ะ หนึ่ง ควรเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสม รับประทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ เน้นทานผักและผลไม้ ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีธาตุเหล็กสูง ได้แก่ ตับ เครื่องในสัตว์ เลือดสัตว์ สัตว์เนื้อแดง เช่น เนื้อหมู เนื้อวัว หอยชนิดต่างๆ ผักใบเขียวบางชนิด เช่น ผักโขม บรอกโคลี ผักคะน้า ผักขี้เหล็ก และช็อกโกแลต ควรรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมสูง ได้แก่ ปลาตัวเล็กที่ทานได้ทั้งตัว นมจืด และกระดูกอ่อนสัตว์ เน้นอาหารที่มีโปรตีนสูง เช่น เนื้อสัตว์จำพวกปลา เนื้อไก่ ไข่ขาว นมถั่วเหลือง ธัญพืชต่างๆ เช่น ถั่วเหลือง ถั่วเขียว ข้าวกล้อง ข้าวบาเล่ ควรทานยาตามแพทย์สั่งอย่างสม่ำเสมอ ยาที่ควรรับประทานได้แก่ ยาขับธาตุเหล็ก ยาบำรุงเลือด วิตามินตามแพทย์สั่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ยาขับธาตุเหล็ก จำเป็นและสำคัญนะคะ จำเป็นต้องทานอย่างสม่ำเสมอเนื่องจากหากมีภาวะเหล็กเกิน เหล็กจะไปสะสมที่อวัยวะต่างๆในร่างกาย จนเป็นผลทำให้มีการเจริญเติบโตช้า เข้าสู่วัยหนุ่มสาวช้า มวลกระดูกต่ำ กระดูกเปราะง่าย หักง่าย มีภาวะขาดฮอร์โมนไทรอยด์ และมีภาวะเบาหวานตามมาได้ค่ะ และที่ต้องเน้นย้ำกันเลยก็คือ การมาตามนัดเพื่อประเมินภาวะซีดค่ะ เนื่องจากผู้ป่วยโรคธาลัสซีเมียชนิดรุนแรงจำเป็นที่จะต้องได้รับเลือดอย่างต่อเนื่อง เพื่อรักษาระดับฮีโมโกลบินให้ใกล้เคียงกับคนปกติมากที่สุดค่ะ สำหรับการออกกำลังกาย ผู้ป่วยโรคธาลัสซีเมียควรเลือกออกกำลังกายชนิดเบาๆ หรือเท่าที่ทำได้โดยไม่เหนื่อยเกินไป หลีกเลี่ยงการทำงานหนักหรือการเล่นกีฬาชนิดรุนแรง ผาดโผน เนื่องจากอาจมีกระดูกเปราะหรือหักง่ายค่ะ ห้า ไม่ควรดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และไม่สูบบุหรี่ค่ะ หก ตรวจสุขภาพฟันเป็นประจำทุกปี อย่างน้อยปีละสองครั้ง เนื่องจากฟันจะผุง่ายค่ะ เจ็ด ไม่ควรซื้อยาหรือวิตามินบำรุงเลือดมาทานเอง เพราะยาอาจมีธาตุเหล็กผสมอยู่และเป็นอันตรายต่อร่างกาย แปด แนะนำให้ฉีดวัคซีนให้ครบตามอายุเหมือนเด็กปกติ โดยเพิ่มวัคซีนป้องกันโรคปอดอักเสบ วัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ และวัคซีนป้องกันโรคตับอักเสบเอค่ะ เมื่อผู้ป่วยเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ ควรพบแพทย์เพื่อวางแผนในการมีบุตรร่วมกับคู่สมรส การวางแผนล่วงหน้าจะช่วยลดโอกาสการถ่ายทอดโรคธาลัสซีเมียไปยังบุตร ทำให้สามารถสร้างครอบครัวที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีในอนาคตค่ะ ดูแลตัวเองอย่างเหมาะสม ปลอดภาวะแทรกซ้อนจากโรคธาลัสซีเมียค่ะ